สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพทค่ะ จากชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ผู้จำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ศรีสะเกษค่ะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้ได้มาส่งมอบรถให้กับ คุณพ่อสมหมายกองปัดค่ะ ที่บ้านโนนโกอำเภอห้วยทับทันใช่ไหมคะพ่อจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับผม
วันนี้รถที่เรานำมาส่งมอบนะคะ จะเป็นรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 5040D ขนาด 40 แรงม้า เป็นสุดยอดรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ค่ะ ขออนุญาตสอบถามคุณพ่อสักเล็กน้อยนะคะ ซื้อรถกับชัยรุ่งเรืองยนต์แล้วกี่คันคะ
ก็เพิ่งซื้อนะครับผม
คันนี้เป็นคันแรกโอ้ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกใช้จอห์นเดียร์คะ
ศึกษามาด้นแล้วครับด้นที่อัน
ศึกษามาโดนหรอคะพ่อ
ครับ ครับผม เพราะว่ารถมันมาจากยุโรปนะครับคือ
รถมาจากยุโรปใช่ค่ะ
ครับผมครับศึกษามากับ มักกันเลย ติดครับผมก็เลย
มักเป็นบอคะ มักในความแรงความทนความประหยัดน้ำมันเป็นบอคะพ่อ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ค่ะ สำหรับชัยรุ่งเรืองยนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อกอง
ครับครับผม
คุณพ่อสมหมายกองปัดเป็นอย่างมากค่ะ ที่เลือกซื้อรถกับเรานะคะ ทางชัยรุ่งเรืองยนต์ก็ขอให้ผู้ซื้อร่ำรวยคนขายรุ่งเรืองค่ะ
ครับผม
นอกจากคุณพ่อสมหมายจะได้โปรโมชั่นดีแล้วนะคะ ยังได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกจักบาทค่ะพ่อ
3.75ครับ
โอ้3.7หาวถูกแห้งค่ะ 3.75 ส่งระยะเวลา 4 ปีค่ะ ส่งระยะเวลาแค่ 4 ปีนะคะ ซึ่งคิดคำนวณแล้วจ่ายอัตราดอกเบี้ยภายใน 4 ปีแค่ประมาณ 60,000 กว่าบาทค่ะ เฉลี่ยแล้ว เดือนปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาท เดือนหนึ่งก็พันกว่าบาทค่ะ ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยที่ถูก อยากได้รถที่ทน ประหยัดน้ำมัน แรงจริง ทักมาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่ inbox นะคะ เพจแท็กเตอร์ชัยรุ่งเรืองยนต์ศรีสะเกษค่ะ หรือโทรสอบถามแพทก็ได้ค่ะที่ 0908004657 ค่ะ ชัยรุ่งเรืองยนต์ของเรายินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยที่ถูก ต้องทักมาเลยค่ะสำหรับวันนี้แพทกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ